เมื่อวานนี้เราได้มีการเทรดตามโซนนี้ไปนะครับ บางคนอาจจะได้ออเดอร์บริเวณใกล้เคียงแถวนี้มานะ ก็ดีใจกับพี่ๆนักลงทุนด้วย ส่วนผมเองก็เพิ่งปิดไปเมื่อคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตื่นเช้ามาราคาทองลงต่อก่อนที่จะเริ่มมีการฟื้นตัว วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวแนวทางการเทรดให้กับพี่ๆนักลงทุนเพราะว่าจะต้องใช้โซนการเทรดตัวใหม่แล้ว ราคาทองเขามีการเปลี่ยนโซนครับ เดี๋ยวหาแนวต้านสำคัญที่สุดก่อน แนวต้านสำคัญที่สุดยังอยู่ที่ด้านบน 3,324 เอาตอนนี้ก็ตกแล้วนี่ ตกอยู่ที่บริเวณแนวต้านย่อยนะครับสำหรับราคาทองนะ ไหนดูสิ ตกแนวต้านจริงๆด้วยนักลงทุนครับ แสดงว่าเดี๋ยวขา buy ขา sell เนี่ยก็จะทราบผลในการสู้รบกันแล้วนะครับ ไม่ต้องไปรอไหนไกลเลย ช่วงเช้านี้เลย ถ้าราคาทองจะลงต่อ ไม่นานเกินรอครับอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงแล้ว แต่ถ้าเกิดยังฟื้นได้นะก็แสดงว่านะครับฝั่งขา buy เนี่ยเขาจะเริ่มมีพละกำลังกลับคืนมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ แนวต้านตัวที่1เดี๋ยวขยายให้นักลงทุนนิดนึง แนวต้านตัวที่1 3298 แนวต้านตัวที่2 3305 และก็แนวต้านตัวสุดท้ายครับที่จะให้ไว้ 3,325 อยู่ด้านบนครับตัวนี้ ถามว่าแนวต้านตัวไหนวันนี้สำคัญที่สุดครับคุณครับ ก็จะเป็นแนวต้านของเมื่อวานนี้เลยครับนี่ราคาตรงนี้แหละ 3298 กับ 3305 ส่วนแนวรับ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญทั้งโซนเลยโซนนี้ บริเวณจุดตรงนี้เป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำหน้า buy time frame day 1 นะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นตัวเลข 3 ตัวด้านล่างเนี่ยจะมีความสำคัญอย่างมาก อย่างเมื่อช่วง เช้ามืดของบ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะราคาทองคำเนี่ยลงไปแตะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ 3,270 กว่าๆก่อนที่จะเริ่มมีการ rebound bounce กลับขึ้นมาด้านบน แล้วเขาจะยังมีโอกาสในการลงต่ออีกไหมคุณครับ ถ้าถามถึงพื้นฐานในระยะสั้นต้องบอกว่ายังมีครับ เพราะว่าทองคำหน้า buy เนี่ยคุณยังไม่ได้รับแรงสนับสนุนอะไรมากมาย คือพูดง่ายๆไม่มีข่าวดีเกี่ยวกับราคาทองคำหน้า buy ณตอนนี้นะครับ จนกว่าอเมริกาจะสร้างปัญหาให้กับโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่ง ราคาทองถึงจะปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นเรามาเอาเรื่องของเทคนิคมาพูดคุยกันก่อน เริ่มต้นกันที่ขา buy ขา buy บอกว่าคุณครับพี่ติด buy อยู่ด้านบนเลยบนไหนครับ บนนี้เลยครับประมาณ 3,330 จะยังมีโอกาสในการรอดไหม ถ้าพูดในเรื่องของตัวมุมมองข่าวสารก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้มีข่าวดีขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าพูดในเรื่องของมุมมองเทคนิคก็ต้องบอกว่าขา buy เนี่ยเหลือเขาเรียกว่าเหลือโอกาสให้ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งครับประมาณ 1,600 กว่าจุด ถ้าขึ้นได้ทะลุ 1,600 กว่าจุด หรือว่าโซนน้ำเงินตรง ด้านบนได้นะครับกำลัง buy ทั่วโลกผมเชื่อว่าจะเข้ามาไล่เลย แล้วอาจจะย้อนกลับขึ้นไปด้านบนทำให้ขา sell เนี่ยงงๆก็เป็นได้ ไม่ได้มีข่าวทำไมถึงขึ้นได้ นะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยขา buy อย่างเช่นพี่ลาบูบูบอกว่าพี่ได้ไม้ buy ตรง 77 มาขับปิดตรงไหนดี เป้าเบื้องต้นคือตรงนี้ครับโซนน้ำเงินตรงนี้ แต่ผมมีหลักการดูให้กับพี่ลาบูบูแล้วก็ขา buy ทุกคนนะนักทุนเห็นตัวเลข 3287 ตรงนี้ไหมครับ 3287 ตรงนี้ผมเรียกว่าจุดวัดกำลังกราฟ ซึ่งตอนนี้มาถึงแล้ว ถ้าราคาทองคำสามารถยืนตรงนี้ได้จริง ๆ แล้วยืนได้ตลอดรอดฝั่ง โอเคครับ ไม่เถียงหน้า buy จะมีโอกาสในการขึ้นต่อได้ แต่ผมยังไม่ค่อยไว้ใจเขานะ เพราะว่าแท่งนี้เนี่ยยังไม่จบ ถ้าราคาเกิดการย่อตัวสักนิดนึงและดันปิดแดง ผ่านไป 2 ชั่วโมงก็แล้ว 3 ชั่วโมงก็แล้ว ยังไม่ผ่าน 3287 เลยคือพูดง่ายๆว่ายืนไม่ได้ นักลงทุนต้องระวังเลยนะครับ นั่นคือสัญญาณการแจ้งเตือนกับเราว่า คุณครับ ผมอยากจะไหลแล้วนะ ผมพร้อมจะไหลแล้ว การไหลในวันนี้หรือว่าการลงต่อของราคาทองคำถ้าจะเริ่มจริงๆเนี่ยเขาควรจะเกิดขึ้นภายใน 3 ตัวเลขตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น 3287 3298 3305 ถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ แปลว่าไม่ใช่แล้วนะครับ มันจะไม่ลงแล้วนะครับนักลงทุนมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ดังนั้นขา sell เนี่ยไม่ต้องลุ้นนานเลยครับนั่นเดี๋ยวผมขยับโซนมาให้เลยก็ได้ ไม่ได้ขยับโซนครับ หมายถึง เพิ่มในส่วนของตัวกรอบน้ำเงินนี่ เอามาตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่ให้แค่นี้เลย ถ้าทองจะลงจะเริ่มลงณตอนนี้เลยครับในแถวๆนี้แหละ พี่ๆขา buy พอจะเข้าใจนะครับ ถ้าขา buy เข้าใจตรงกัน ขอเป็นเลข 9 แล้วกัน วันนี้ขอให้ขา buy พิมพ์เลข 9 เราพิมพ์เลข 1 กันเยอะแล้ว มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่าคุณ พี่ได้ไม้ sell มาเนี่ยพี่ควรจะต้องปิดทำกำไรบ้างหรือยังควรครับ ควรจะต้องแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนนะนักทุน เพราะว่าราคาทองตอนนี้มันย้อนขึ้นมาสูงกว่า 3287 แล้ว ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับการที่ว่าทองคำจะลงต่อดังนั้นถามว่ากำลังขา sell เนี่ยมันเริ่มบั่นทอนใช่ไหมถูกต้องครับ มันเริ่มที่จะชะลอตัวลงจากเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้ายังอยากจะถือลุ้นเผื่อราคาทองจะลงทำ low ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็แนะนำเป็นโซนสีน้ำเงินตรงนี้เลย ถ้าหลุดทะลุ 3305 ได้ ผมแนะนำว่าอย่าถือต่อนะครับ ไม่ควรถือต่อแล้ว ควรปิดเก็บได้แล้วครับพี่นักลงทุนครับประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าผมไม่มีของอยากจะ sell เก็งกำไรเอาตรงไหนดีครับ คุณก็มีแค่นี้เลยครับ อ้าวแล้ว 3325 ล่ะ ตัวนี้ให้เป็นจุดในการแก้ไม้เผื่อเอาไว้ว่าเขาเอาไม่อยู่จริงๆในโซนตรงนี้แล้วเดี๋ยวขา sell ค่อยออกไม้แก้เพิ่มตรงนี้นะครับ แต่โดยปกติอย่างที่ผมบอกครับ ราคาทองขึ้นมาแล้ว เหลือแค่ประมาณ 1,450 จุดเอง ถ้าทองจะลงต่อนะครับนักทุนมันต้องลงแล้ว มันไม่ควรจะเด้งขึ้นมาแล้วล่ะครับ แค่นั้นเองครับ ตัวนี้เป็นหลักในการดูนะทุกคนนะ โอเคครับผม เอาละครับ นี่ก็น่าจะเป็นการสรุปจากทางฝั่งของผมแล้วนะ ทีนี้มาดูฝั่งของ Trading View กันบ้าง นักวิเคราะห์จาก Trading View ประเมินสถานการณ์มาว่าอย่างไรนะครับ ในมุมมองแน่นอนว่ามีทั้งคนที่ชอบขา buy และก็มีทั้งคนที่ชอบขา sell ครับ ฝั่งของคนที่ชอบขา sell นะครับคุณออมบาบิบิ <laughs> นะครับคาดว่าเฟดนั้นไม่ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเร็ววันเป็นลบกับทองอันนี้จริงนะครับ ซึ่งเป็นลบไปแล้ว คุณเซดี้ฟันบอกว่า bearish momentum รุนแรงมากเป้าหมายเนี่ยอาจจะพาทองลงได้ลึกถึงประมาณ 3255 เลยทีเดียว คุณมาโฟโฟอะไรเนี่ยมาโฟโฟเอ็กซ์ยืนยันว่าทองร่วงแรงช่วง New York Session อ่ะอันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนนะครับคุณโอมาบิบี้กับแคร็กโตชิมองว่าจะมีการเด้งก่อนนะก็คือเด้งขึ้นไปก่อนนะ และค่อย drop นะครับนี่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 ก็คืออาจจะเด้งกลับมานะที่ประมาณ 3,300 3,307 ก็คือโซนบริเวณด้านบนแถวนี้ครับ แล้วก็จะลงต่อไปอีกชุดหนึ่งเลย นี่คือมุมมองของขา sell ครับ ซึ่งค่อนข้างสมเหตุสมผล ส่วนมาดูฝั่งขา buy ครับ คุณฟอนสกานะครับบอกว่า buy นะครับจาก M5 Overbought โดยตั้ง TP Zone 3301ถึง3307 อ๋อ อันนี้น่าจะผ่านไปแล้วนะมุมมองของเขานะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว ส่วนคุณแคร็กโตชิมองเด้งถึง 3307 และค่อยลงต่อ ส่วนคุณ Forex Onliner นะครับ2 scenario ก็คือเด้งขึ้นแล้วลงหรือว่าดิ่งต่อเลย เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ แนวโน้มสั้นคือ rebound ระยะสั้น เขาไม่ได้หมายความว่าเขาหนุนหน้า buy นะครับ โดยรวมแล้วทั้งหมดเลยเนี่ย แสดงว่ายังมองหน้า sell มีอยู่ 2 อย่าง ลงไปเลยครับ กับขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง พี่ๆว่ามันชัดเจนไหมผมว่าชัดอยู่นะ แต่อย่างที่ว่าครับนักลงทุนครับ ใครๆก็สามารถผิดพลาดได้ แม้เทรดเดอร์ทั้ง 9 ท่านนี้จะมองไปในทิศทางที่อาจจะคล้ายกันนะ แต่บางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรสวนให้ทองเนี่ยบินทะยานก็เป็นได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ให้นำไปประกอบการพิจารณาก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้มาดูแผนเทรดกันเลยดีกว่า แผน A Swing Trade ครับ ตามเทรนหลักขาลง แนวทางก็คือรอให้กราฟเด้งขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวนักลงทุนค่อยพิจารณา sell ไปครับ ซึ่งจุดในการเข้า sell วันนี้จะอยู่ที่ 3,300 ถึง 3,309 SL 3,330 ส่วน TP นะครับ ไปรอ low ใหม่เลยครับ 3265 กับ 3255 แผนเทรดสั้นครับ Day Trade หรือว่า Rebound Scalping ถ้านักลงทุนอยากจะ buy โอ้ แผน buy มาแล้วครับ มาดูตรงนี้กันดีกว่า จุดในการเข้า buy นะครับ ใกล้เคียงกับของเดิมเลย รอ buy ที่ 3270 ถึง 75 SL ที่ 3255 บริเวณด้านล่างครับ ส่วน TP นั้น 3297 ถึง 3,300 แต่ว่าตัวนี้แผน buy ต้องรอนะ รอให้เขาย่อกลับลงมาอีกรอบหนึ่งก่อนครับ ส่วนแผนกรอบเล็กนะครับ scalping ภายในวัน buy เล่นเด้งนะฮะ เด้งหมายถึงว่ารอกราฟย่อลงมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เด้ง buy เด้ง buy บริเวณแถวนี้ครับ รีบเข้ารีบออก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งขา sell นะครับนักลงทุนครับกรณีที่กราฟเนี่ยเด้งขึ้นมาแรงๆเลยนักลงทุนสามารถ sell ได้ 3,300 ครับ ซึ่ง ถึงหรือยังยังไม่ถึงนะ ราคาสูงสุดเมื่อสักครู่นี้ 3,291 ครับทุกท่าน นี่น่าจะเป็นแผนทั้งหมดแล้วที่ให้เอาไว้ ส่วนตัวอย่างการบริหารพอร์ตนะครับ คนที่มีทุน100เหรียญยังสามารถเทรดได้เพียงแค่ 0.01 เท่านั้นเหมือนเดิม คนที่มีทุน1,000เหรียญแนะนำ 0.05 ส่วนคนที่มีทุนหมื่นเหรียญแนะนำ 0.2 ครับ ประมาณนี้เลยนะครับนักลงทุนครับ ราคาทองเริ่มย่ออีกแล้ว ทุกคนเห็นไหมฮะ ตัวเลข 3287 นี่ผมแจ้งชัดเลยนะว่าสำคัญมาก ทองคำอาจจะฟื้นได้จริง แต่มันยังไม่จบชั่วโมงครับนักลงทุน ดังนั้นอย่าประมาทนะทุกท่านนะ นี่คือการสรุปทองคำของเราและประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะครับนักลงทุนครับนี่เลย XM นะครับกิจกรรมเหลือเวลาอีกประมาณ 15 วันนะ rebate 2 เด้งเลย รับจากทางฝั่งผมด้วย และก็รับจากทางฝั่งของ XM ต่ออีกเด้งหนึ่งรายละเอียดหรือว่าตัวอย่างการคำนวณอยู่ในไฟล์พวกนี้แล้วนะครับ ซึ่งนักลงทุนนั้นสามารถไปกดรับได้ใน Line at Official ของผม เวลาเราแอดไลน์ไปแล้วนั้นจะมีปุ่มเมนูขึ้นให้นะครับ นี่ก็สามารถกดได้เลยตัวแรกสุดครับ รายละเอียดไฟล์ต่างๆ พวกนี้จะเด้งกลับขึ้นมา และก็นักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านได้ ส่วนกิจกรรมปั๊ม rebate นะครับภายใต้ Partner Code KPVP 70ตัวนี้ผมปรับให้แล้วนะ นักลงทุนจะยังได้รับ rebate เหมือนเดิม แต่ว่าจะได้เท่ากันกับตัวของ Partner Code ครูเปา123 ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ7หลอตต่อเหรียญ7เหรียญต่อหลอตสำหรับทองคำนะฮะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์สุดท้ายอินเตอร์เซล่าครับ ยังมีกิจกรรมนะครับนักทุนครับเทรด1ออเดอร์1ดอลลาร์กด 0.01 นักทุนก็ได้รับ 1 ดอลลาร์สะสมได้สูงสุดถึง 30 เหรียญ อันนี้เป็นเงินจริงไม่ใช่โบนัสนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับผม